โบยิ้มสิโบ อันแน่ ไอ้โบอายุหนึ่งเดือน นี่ไอ้โบลูกพ่อนินครับ ว่า ยิ้มไหมอ่ะ ฮะ อันนี้เดี๋ยว หาพ่อเดี๋ยว นี่หล่อไหม หล่อไหมหล่อไหม เขาเบลเลอร์เลยครับ รอฝากติดตามด้วยนะครับใครสนใจเอาไปทำพ่อควายก็รอหน่อยนะครับใจเย็นๆครับ โบ ไอ้ยา โบเอ้ย สูงขายาวมาเลยพี่น้องควายน้อยหนึ่งเดือน นี่แม่ ดูหน้าดูแค่นี้ก็พอแล้ว ดูลูก นี่ ไง แจ๋ว พาไปดูลูกแอร์ตัวอื่น ตัวอื่นไม่รู้นอนยัง หาดูไอแอร์แอร์ ตื่นลูกเร็ว นี่แอร์นอนนี่อีกตัว นี่พี่โบ พ่อเดียวกันคนละแม่ นี่ นอน ไหนลุกให้เขาดูดิ นี่ดูแข้งขา นี่แม่กับลูก นี่นี่ดู ดูลูกแอร์ตัวใหม่ของเรานะครับ นี่ ตัวนี้จะประมาณสี่เดือนแล้ว นี่ มาจับมาจองกันได้เลยครับ ให้ดู ไอ้ เข้ามาเร็ว อัน นี่ยังไม่คุ้นกันครับพอดีว่าไม่ได้ มาดูกันนาน จำกันไม่ได้นี่ ลูกอีขาวตัวใหม่ ไอ้หนูมานี่เร็ว เร็ว เนี่ยตัวนี้ดีกว่าเพื่อนนะครับพี่น้องเป็นลูกไอ้นินกับแม่ขาวแม่ขาวสูงที่สุดแล้วในคอก ดู เป็นไง ยังไม่ได้ตั้งชื่อพี่น้องมาตั้งให้หน่อยเด้อ หล่อเลย นี่แม่เขา นี่ตัวนี้ แม่ลูกแรกครับ ฟันแท้หนึ่งคู่ สูงจะร้อยสี่สิบแล้วครับ ไป พาไปดูไอ้เนี่ยอีกสองตัว ลิก นี่ ตัวนี้นี่ เจ็ดเดือนแล้ว หกเจ็ดเดือน อันพ่อนอนอยู่นะ อันลูกเดินไปข้างพ่อ อันนี้ลูกไอ้นี่อีกตัว ตัวผู้เหมือนเดิม ขายาวๆเลย เต็มคอกครับแอร์ตอนนี้ นี่ ที่ตั้งลูกควายผสมเทียมนะเนี่ย ดูไอ้นินนอนที่นินนอนยังไงเนี่ย เนิน นอนครับไม่สนใครดูแผ่นหลังให้น้อง เนิน ให้ดูนานๆ เลย รอ รอเชย เมื่อเช้านี่ จะวิ่งไปฝูงอื่นพี่น้องวนแล้ววนอีก นิน ไม่หันมาครับ ง่วงแล้วเคี้ยวเอื้องแล้ว เน้น ไปปล่อยเขา นอน ใครอยากเอามาทับแถว นี้ใกล้ๆนะครับ ทับให้ฟรี ถ้าไม่งั้นก็ห้าร้อยแล้วแต่ครับ ใคร อยากทับไม่มีควายทับมาทับฟรีได้ครับ ดูลูกไปก่อนหนึ่งตัวขายาวๆ ดู ตั้งนอนแล้วตั้ง อ้วนตับเลยตั้ง เอ ไป ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน